นี่ก็ลำธารปราสาทนะครับตำบลธารปราสาทอยู่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ก็โคราชนะครับว่า เป็นลำน้ำศักดิ์สิทธิ์1 ใน 9แหล่ง ที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญของประเทศ
มาขึ้นมาขึ้นมา
ป้ายังครับ
โอ้เก่งแท้
อะไร
ตายยัง
ป้า
ปลาหมอ
ยังป้าหมอบ่
ปนินครับ
ป้านิน
ปลาหมอก็ปลานิน
เป็น
ป้าน้อย
รัดมองนี่ รัดมองครับ นี่
สีนี่
เทียมเลยเทียมเทียมเลยครับ
ก็ตรงนี้มีสะพานนะครับสวยเลยครับเนี่ย
นามสกุลเลย
พร้อมศาลา
ละอองกลาง ละอองกลาง
อ๋อไม่น่านี่เป็น แหล่งโบราณคดีสำคัญนะครับเพราะว่าชัยภูมิน่าจะมีน้ำทั่วถึงตั้งแต่สมัยก่อน
พืชเต็มไปหมด วัชพืชเต็มผมก็เลยขอ รถแมคโครทหารลำธารปราสาท
เป็นยังไงครับ
มันเป็น ลำธารปราสาทนี่มันเป็นลำน้ำประมาณ 3,000 กว่าปี
ครับ
นะครับ 3,000 กว่าปีเพราะว่า บรรพบุรุษที่อยู่ในหลุมขุดค้นเนี่ยเมื่อก่อนที่เข้ามาอยู่
ครับ
ตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่บ้านปราสาทเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนมันไม่มีข้าวกินเขาก็เลย
อืม
ล่าสัตว์หาปลาในลำธารปราสาทเนี่ยไปเป็นอาหาร
อืม
ล่าสัตว์ก็แถว ในทุ่งนาในป่าเมื่อก่อนมันจะมีแต่ป่าครับ
อืม
มันจะมีแต่ป่าเขาก็เลย
ซื้ออะไรซื้อของ
เอาล่าไอหาปลาในลำธารปราสาทนี่เป็นอาหาร
มาทอดกรอบ เดี๋ยวไปชิมได้
นะครับสมัย
ครับ
3,000 ปีมาแล้วนะ
อ่า
เขาจะหาปลาทีนี้ทำไม ไอ้ลำธารปราสาทเนี่ยมันจะมี เมื่อก่อนมันจะมีเขาเรียกว่าสร้างปราสาทแข่งกันสามที่
อืม
คือแต่ก่อนไม่มีชื่อเลยลำธารปราสาทไม่มีเขาไม่ได้เรียกลำธารปราสาทหรอก
อืม
เขาเรียกลำธาร
แต่เขาเรียกลำน้ำเฉยๆแต่ก่อน
ครับ
แต่พอ ต่อมาเนี่ยเขามีการสร้างปราสาทสามที่ก็คือที่บ้านปราสาทที่พิมาย
ครับ
แล้วก็ที่พนมวัน สร้างปราสาททีนี้
อืม
ไอ้ตรงที่สร้างเนี่ยมันอยู่เลยตรงนี้ไปหน่อยนึง
ครับ
นะครับมันก็เลย เขาจะสร้างอยู่ริมเนี้ย
อืม
อยู่ริมเนี้ยทีนี้ ลำน้ำมันเปลี่ยนทิศทางนั่นไงเนี่ย
อืม
ทีนี้ไอ้ปราสาทมันก็เลยจมอยู่ในลำน้ำ
อืมอ๋อ
ทีนี้ก็เลยเป็นชื่อลำธารปราสาท
อ๋อ
ลำธารปราสาท
ถึงวันนี้ยังเห็นอยู่ไหมครับ
มันมีลานหินอยู่ครับมันจะมีลานหินอยู่ตรงไหนสถานที่สร้างอะไรมันจะ
อ๋อครับ แล้วน้ำนี้ไหลลงที่ไหนฮะ
น้ำนี้ไหลลงไป
แม่น้ำมูล
ที่แม่น้ำมูลที่อำเภอพิมาย
ที่มา
อ๋อลงพิมาย
ไห ลไปทางบ้านผอ.นี่แหละ
อืม
<laughs> บ้านเตยไปนี่
อืม
แล้วก็ไปลงไปละลำน้ำมูลแล้วก็ไหลไปลงแม่น้ำโขงที
ไปลง
อืม
อุบล
่อุบล
แล้วต้นนี้มาจากไหนครับต้น
ต้นนี้มาจากเขาใหญ่มาจากเขาใหญ่ปากช่องไงครับมันจะ
อ๋อครับ
ลำตะคอง
ไหลมาเนี่ย ลำตะคองนะครับลำตะคองแล้วก็ไหลมาลำเชียงไกร
อืม
ค่ะ
อืม
ลำเชียงไกรแล้วก็ไหลมาลำธารปราสาท
มา ตาด
อ่า
ทีนี้ทำไมถึงว่ามันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อ เมื่อสมัยก่อนเนี่ย ยุคก่อนๆนู้นปู่ย่าตายายนี่เขาจะเล่าให้ฟังว่าลำธารปราสาทเนี่ย ถึงหน้ากฐินพระป่าเมื่อก่อนมันจะน้ำเต็มฝั่งนะเมื่อเดือน11 12นี่น้ำจะเต็มนี่เลย
อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันแหละถ้าช่วงเดือน11 12เนี่ยน้ำจะเต็มฝั่ง หน้าแห่กฐินจะมี ลำจะมีการแห่กฐินมาเขาเรียกว่าผีแห่กฐิน
อืม
เป็นไงคะ
ผีแห่กฐินก็คือเมื่อก่อนเขาจะใช้เรือ
อืม
ที่นี่ก็ ผีแห่กฐินเนี่ย ได้ยินแต่เสียงฆ้องเสียงกลองนะ
แค่กลางคืนเหรอคะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นกลางคืน
ก็คือในช่วงเดือนทอดกฐินเนี่ย
ครับช่วงเดือนทอดกฐิน
ก็คือมีการทอดกฐิน
ใช่มัน เมื่อก่อนเขาจะใช้เรือ
อืม
แต่เสียงฆ้องเสียงกลองดังมาตามลำน้ำแหละแต่ไม่มองไม่เห็นตัวตน
อืม
อืม
ครับ มันเป็นลำน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์จริง
ก็ประมาณว่าเหมือนแบบว่ากลัวเขาจะแห่กองกฐินมาตามลำน้ำหลายๆหมู่บ้านน่ะแล้วก็จะมาถวายอย่างกับวัดวัดหนึ่งอะบางทีแบบกลางวันมันร้อนไงเขาก็มากันแล้วก็
ๆ
เพื่อที่จะมาแห่ตอนเช้าอีกวันหนึ่งอะก็จะเป็นลักษณะอย่างที่ท่านผู้ใหญ่เล่าให้ฟังซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีถนนแล้วมันจะเชื่อมจากหมู่บ้านมาหมู่บ้านน่ะมันจะยากเขาก็มีเรือก็จะเป็นเรือหาปลาบ้างเรือหางยาวแบบเหมือนภาคกลางอะ
อืม อืม
อืม
มีเครื่องนั้นน่ะแต่ว่ามันก็ยังเป็นแบบ อารมณ์บ้านๆอยู่ก็ขับมาอะไรมาก็แห่มาเป็นลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่า สมัยก่อนบางทีหมู่บ้านมันไกลมันการเดินทางมันไกลเนาะก็ได้ยินแต่เสียงที่อย่างผู้ใหญ่ว่าน่ะก็คือ
อืม
เราก็ได้ยินเสียงเขาตีฆ้องตีนู่นนี่นั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าไปแวะบ้านตรงไหนบ้างอะไร
มองไม่เห็น
นี่ครับลำธารปราสาทนะครับ
ทีนี้พอ 2493 เนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็3 ครั้งนั่นแหละ 3 ครั้ง ที่สำนักพระราชวัง นำไป ประกอบพิธี ลำน้ำตรงนี้เป็น เรียกว่า เมื่อก่อนคนต่างถิ่นมาจะมาอาบน้ำต้องเทน้ำให้กับเพื่อน
บอกกล่าวเจ้าที่
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้า ไม่อย่างนั้นไปอาบไม่บอกเนี่ย พอขึ้นมาเนี่ยจะปวดท้อง โดยที่ไม่รู้ตัว จะปวดท้องที่นี้ปู่ย่าตายายก็จะเอาพวก ยาสูบหมากพลู บอกก็หาย บอกก็หาย มันก็เป็นลำน้ำศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยตอนนี้ เรา มันจะมี
ครับก็น่าสนใจนะครับ ลำธารปราสาท ไหลมาจากทางลำตะคองนะครับทางปากซ่องนะฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งในต้นน้ำสำคัญของ ภาคอีสานนะครับแล้วไปลงน้ำมูล ไปเจอพิมายแล้วก็ลงน้ำมูลนะครับก็ น่าสนใจอีกอย่างก็คือเนื่องจาก แสดงว่าเป็นชุมชนเก่าแก่มาแต่โบราณนะครับแล้วก็ อยู่ในเส้นทางลำน้ำนะครับนะฮะที่นี่เป็นเนินสูงแล้วก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับแสดงความสัมพันธ์นั้นต่อเนื่องยาวนานนะครับเพราะว่าไปที่พิมายเนี่ย พิมายเป็นแหล่งชุมนุมใหญ่นะครับเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของอาณาจักรเขมรโบราณขอมโบราณนะครับ เพราะว่าปราสาทหินพิมายเนี่ยเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุด ในภาคอีสานนะครับ นะแล้วก็มีเส้นทาง นะฮะเส้นทางถนนโบราณเนี่ยเชื่อมต่อไปถึงนครวัดนะครับ นี่ก็เป็นการเชื่อมโยง ลำน้ำและก็การคมนาคม ในภาคอีสานสมัยก่อนนะครับยุคก่อนที่จะมีประเทศไทย ยุคก่อนที่จะมี การแบ่งประเทศแบบปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ยังคงเหลือตำนานของ ความเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสันนิษฐานว่ามันคงเกี่ยวพันเกี่ยวกับ รากเหง้าดั้งเดิมแล้วก็ประวัติศาสตร์ของ เขมรใน หรืออาณาจักรขอมโบราณก็ได้ในโซนนี้ครับโซนภาคอีสาน
ชาวบ้านก็ลงมาอาบในลำธาร